สบายดีสวัสดีทุกคน มื้อนี้ก็สิพามาดูว่าวิถีชีวิตของชาวบ้านนาสะโน ลงเซหาปลาอยู่แบบบ้านบ้าน บรรยากาศแบบนี้บางคนอาจสิลืมไป สำหรับข้อยแล้วบ่เคยลืมบรรยากาศแบบนี้ บรรยากาศแบบนี้บางคนอาจสิบ่มีความสุข แต่สำหรับข้อยแล้วมีความสุขหลาย เพราะว่าข้อยเติบโตมาวิถีชีวิตแบบนี้ ไปอยู่ไกลส่ำใดกินอาหารหรูหราก็บ่เท่ากินปิ้งปลาอยู่บ้านเราดอก นี่ก็สิเป็นประเพณีชาวบ้านนาสะโนลงมาสรงพระถ้ำ ตบพระทราย เพราะว่ามันเป็นวิถีชีวิตชาวบ้านนาสะโน สืบต่อกันมาแต่พ่อและแม่ ทุกๆปีชาวบ้านนาสะโนก็สิพากันลงมาทุกคนมาตบพระทราย นี่ก็สิพาทุกคนไปดูบรรยากาศการตบพระทรายของชาวบ้านนาสะโนกันเลย ไปดูเบิ่งเลยว่ามันคือประเพณีแตกต่างกันบ่แต่ละบ้าน
ปากแหวงหันว่า ให้เอาลูกปากแหวงนะหัวกบิด
จักจังว่า
ว่าละ
ไอ้แก่
เอางามเด้อใช้จิตลาโอ้งามเด้อจิตลานี่เนาะ บ่แม่นต้นนี่งาม ใช้ของจิตลานั่นบ่หัวบิดนั่นบ่
ว่าเอ้ยก็พาจะบงหันเกี่ยวกับอัน ที่ดิน
ต้มหอกไปหาน้ำ ไปหาน้ำแล้วต้มหอก ใหม่สู่หอมหอม สุกเจวหอมเถื่อน สุกตานำและวังฟ้าสู่อารัญญา สุอารัญญา วาย พระเกียรติในฉัน ใน สำนัก ว่า ทำบา ทั้งเหนือ ใต้บาดาลทั้ง ยา ปาเด ไอหอม
ญาติบ่
ข้า
ได้ได้ได้
เทวดา
มันมีน้ำ
เทวดา ลูกค้า เทวดามา เทวา อา เทวดา เอา เทพเจ้า เอาหักษาวัดว่าอาราม ธาตุเจดีย์ ต้นศรีมหาโพธิ์ แม่น มากมีเทวดาเจ้าที่เจ้าฐานเจ้าบ้านเจ้า เมืองทั้งหลาย ผู้ ใต้ผู้ตา ขอ ขอถวายให้ อาราธนาขอเชิญ มาหับกินมาหับกิน ทั้งคำ นำ มาโมทนา ดอก
แล้วก็บอกเอา
ทั้งหลาย
โอ้
ทุกต้นทุ
ยาป่า
ก คนในกาลบัดนี้ก็ข้าเทิน
อิมินาสกาเลนะตัดไว้พัดผมไม่เจ้าได้เห็นบ่ไม่ข้างหลังเจ้า เอ
<laughs>
อจับขึ้นจับคันขึ้นอิมินาสกาเลนะเจ้า
อิเมนาสกาเลนะ
เอากันหมด ไม่ออกก็ว่าปลดหมวกเด้อปลดหมวกให้แน่
ตังอภิปูชยามะ
ปลดหมวกเด้อไม่ออกเด้อเคารพเด้อ
อิเมนาสกาเลนะตังธัมมังอภิปูชยามะ อิเมนาสกาเลนะตังสังฆังอภิปูชยามะ
ครับเนี่ยเต้นกัน แต่ก็ตรงขึ้นตรงขึ้นเป็นผู้สาว
บ่นำเด้อ
ขาด
เจ้า
เก้านี่นะโมนี่
นะโมตัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต สัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังอายุวัฒนังเตติตังยาวานิพานังสรณังคัจฉามิธัมมังอายุวัฒนัง วานิพานังสรณังคัจฉามิสังฆังอายุวัฒนังเตติตังยาวานิพานังสรณังคัจฉามิติยามปิพุทธัง
มันออกกลางไปเด้อแต่ถูกเด้อมีถูกไตเด้อ
อายุวัฒนังเตติตังยาวานิพานังสรณังคัจฉามิติยามปิธัมมังอายุวัฒนัง
แต่ถูกอารมณ์เอาเทียนลงมาแต่ถูกไว้
เตติตังยาวานิพานังสรณังคัจฉามิ สังฆังอายุวัฒนังเตติตังยาวานิพานัง คัจฉามิตติยามปิพุทธังอายุวัฒนังเตติตังยาวานิพานัง
ไปบังลง
คัจฉามิตติยามปิธัมมังอายุวัฒนังเตติตังยาวานิพานังสรณังคัจฉามิตติยามปิสังฆังอายุวัฒนังเตติตังยาวานิพานังสรณะสัมปันโนสุขโตโลกาวิ โกอนุตตรปุริสาธรรมสารเตตาตาเทวมนุสนังพุทโธภะคะวะเตสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสันติติโกกาลิโกเยหิปัสสิโกโอปะนะยิโกปัจจ
โอ้ยมันโกรธ เอ๊ะกับคน
ตังเวติตาโพวิโยเอเตสวัติปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญาญาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
ยอดยอด เอาเอานั้นสิจะได้สิชูใส่ตัวนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน้ำมันนี่ก็
ติดน้ำหอมมัน
สีน้ำหอมเด้อ
น้ำหอม ไม่ออกนี่นี่น้ำหอม
เออกินได้ใช่
ชยันโตโพธิยันมุเลสกาญานังนันทิวันตโนเอวังกวังเวทโยโหเอตยโสสยมังคะเลอปราจิตาปรังเกนเทวตาเอโภคะเล สัพพพุทธานังอังคาวโตวโมตันติสุนากตังสุมังคลังสุภาปตังสุโมเตตังสุกโนสุมาโวโตจัตุยิงตังภุมาจาเรโตวะตากินัง มังวาจากัมมังวาตากินังปะตากินังมโนกัมมังปะเน
กินเลยกินเลย กินเลยจะเปลี่ยนหมด
ไปเลยจนมัน
ติเตวะตากินาวะตากินานิกตวานาลปัน
เออกินกันโลดโลดกินกันหมดโลด
ฝน
ตเต
เออ
ตกหัวเมืองเช็ดออกหมดจืดสลด
วาตากินเตตายันโตโพธิยันมุเล
แถวนั้น
เออกินโลดเออ
ตังกัญญานังนันติวันตโนเอวังกวังเวทโย
เออ โอ้ยได้ใจเออ
โดนโดนเฮ้ยคนจะมาแดกนะเด้อ
พี่พี่ชิดมาทางพี่ครับเยอะ
เออ ครับครับครับเออโอ้ย
กาเลอเวเสเกตาปะพุทธานัง
เออ
ตัวตัวมั้ง
กาวโตปะโมทันติสุนากตังสุมังคลัง
เออ
ตังสุโหเตตังสุกโนสุมาโวโตจตุยิงตังมุมาจาริ
เออ
คนอะไร
วตากินัง
คนผู้แพ้
ตังมโนกัมมังปะนิเตวตากินาวตากินานิกันตวานาลปันตเต
เอาพวกไปทองกระโดด ยกมา
วาตากินเต
สบายบ่นี่ สบายสบาย สบายเด้อจับเด้อเข้ามาเด้อเข้ามาจับเข้ามาจับ
ข
พวกกระน้อยทั้งหลาย
อถวาย
ขอถวาย
ได้
อาสา
มอบทั้งภัตตาหาร
มอบทั้ง
กับเครื่องบริวาร
เครื่องบริวาร
ทั้งหลายเหล่านี้
ทั้งหลายเหล่านี้
ขอให้ฮอดให้ถึง
ขอให้ฮอดให้ถึง
ดวงวิญญาณ
ดวงวิญญาณ
ของ ขอจงมาหับเอา
ขอจงมาหับเอา
ในมือนี้
ในมือนี้
และใน
นี่
ในวันนี้
ในวันนี้
ถ้ายังบ่
ยังบ่
ถ้ายังบ่ฮู้
ถ้ายังบ่ฮู้
ขอให้เทพเจ้า
ขอให้ เทพเจ้า
เหล่าสวรรค์
เราสวรรค์
ทั้งหลาย
ทั้งหลาย
จงไปข่าวเครื่อง
นำไปเข้าเมือง
ไปบอก
ไปบอก
ผู้ที่มี
ผู้ทีวี
สื่อ
สื่อ
ไปแล้ว
ไปแล้ว
นั่น
นั้น
ให้มา
ให้มา
หับ
หับ
ผล
ผล
ทาน
ทาน
อันนี้
อันนี้
ก็ข้าเทิน
ก็หาถือ
สาธุ
สาธุ
ปริสุทโธ อนุโมทามิ
อนุโมทามิ
พ่อเจในคุบ้านี่ นี่นี่ซาเอาเอามามา
ตอนตอนจากมามือมือพอน่ะ
เอาปอกคนซาเด้อเอาซาเอาซาเอา
สา
อาเย่บัดนี้
กาเยนวจานวเจตสวะ
จานาวเจนะสวา
ธัมเมกุกมังปะกตังมยายังธัมโมปฏิคันหันตุอาจายตังตลันตะเลสาวาลิตุวะธัมเม กาเยนวจานวเจตสวาสังเกกุกมังปะกตังมยายังสังโฆปฏิคันหันตุอาจายันตังตลันตะเลสาวาลิตุวะสังเค
ฮับพรเด้อฮับพรเด้อ